ครับในส่วนของวันนี้นะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางปลานะครับร่วมกับทางชมรมเครือข่าย ผู้ประกอบวิชาชีพเวชปฏิบัติการแพทย์แผนไทยนะครับ ก็ร่วมกันนะครับเปิดบริการรักษาแพทย์แผนไทยให้กับประชาชนผู้สูงอายุได้ใช้บริการฟรีครับ วันนี้ที่อาคารอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนตำบลบางปลาอำเภอบางพลีสมุทรปราการนายชนินทร์รื่นเริงนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางปลาร่วมกับทางชมรมเครือข่ายผู้ประกอบวิชาชีพเวชปฏิบัติการแพทย์แผนไทยเปิดบริการรักษาแพทย์แผนไทยนะครับให้กับประชาชนผู้สูงอายุฟรี โดยมีแพทย์แผนไทยนะครับจากชมรมเครือข่ายผู้ประกอบวิชาชีพเวชปฏิบัติเดินทางมาให้บริการทำการรักษาให้กับประชาชนผู้สูงอายุที่เดินทางมาขอใช้บริการ โดยเฉพาะกลุ่มผู้ป่วยโรคอาการทางโครงสร้างกล้ามเนื้อนะครับรวมไปถึงโรคผู้ป่วยกระดูกและข้อต่างๆตามร่างกาย นอกจากนี้ก็ยังมีกลุ่มโรคนะครับจากอาการทางระบบทางเดินอาหารตับกลุ่มโรคอาหาร กลุ่มโรคอาการระบบภูมิคุ้มกันบกพร่องกลุ่มโรคนะครับระบบทางเดินหายใจกลุ่มโรคอาการเรื้อรังที่ไม่ติดเชื้อกลุ่มโรคอาการ ทางจิตเวชจากปัญหาการนอนไม่หลับ โดยเฉพาะนะครับมดลูกต่ำบวมหรือว่าอักเสบประจำเดือนมาไม่ปกติหรือแปรปรวนถุงน้ำในมดลูกรังไข่และเต้านมผนังมดลูกหน้าตัวผิดปกติ ก้อนเนื้อในระบบการเจริญพันธุ์สภาวะการมีบุตรยากความผิดปกติในช่วงหมดประจำเดือนหรือวัยทองรวมไปถึงการฟื้นฟูสุขภาพ ซึ่งหลังจากโครงการเปิดให้บริการนะครับมีประชาชนส่วนใหญ่นะครับเป็นสตรีผู้สูงอายุและผู้พิการมาลงทะเบียนขอเข้ารับการรักษาอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้นะครับกิจกรรมดังกล่าวก็เป็นความร่วมมือระหว่างองค์การบริหารส่วนตำบลบางปลาร่วมกับทางชมรมเครือข่ายผู้ประกอบวิชาชีพเวชปฏิบัติการแพทย์แผนไทยมาทำการรักษาและให้คำปรึกษาโดยมีวัตถุประสงค์นะครับเพื่อต้องการให้กับพี่น้องประชาชนกลุ่มผู้ป่วยดังกล่าวได้รับการรักษาอย่างถูกวิธีมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นซึ่งส่วนใหญ่นะครับเป็นสตรีผู้สูงอายุได้ทยอยเดินทางมาขอรับบริการกันอย่างต่อเนื่องโดยกิจกรรมดังกล่าวนี้ก็จะเปิดให้บริการฟรีจำนวน2วันนะครับ ตั้งแต่วันนี้นะครับ เริ่มในเวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาไปจนถึงวันพรุ่งนี้ 27 พฤษภาคม 2566 ครับ
คุณกรสอนจ้อยนะครับ ประธานเครือข่ายชมรมผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยนะครับ วันนี้นะครับมาออกหน่วยนะครับบริการเคลื่อนที่นะครับ ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลบางปลา จังหวัดสมุทรปราการนะครับ มา บริการชุมชนนะครับ เกี่ยวกับการให้บริการการดูแลรักษานะครับ การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับโดยเฉพาะกลุ่มผู้ที่มีปัญหาทางด้านโครงสร้างกระดูกข้อต่อนะครับ โรคเกี่ยวกับภูมิแพ้ความดันเบาหวานนะครับ แล้วก็โรคทางสูตินารีเวชกรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมดลูกต่ำมดลูกเคลื่อนนะครับ หรือมีปัญหาเรื่องภาวะมีบุตรยากระดูมาไม่ปกตินะครับ ถ้าหากสนใจนะครับ ก็สามารถมารับการรักษานะครับ หรือรับบริการได้นะครับ ซึ่งก็เป็นการบริการให้บริการฟรี นะครับ ให้